หลวงพ่อทบนะครับรุ่นโหม่งมะพร้าวนะฮะก็เป็น ถือว่าเป็นองค์ประจำกายอีกองค์หนึ่งนะครับที่ว่าผมใช้อยู่ นะได้มาจากคุณพี่คนเดียวกันเลย นะครับตอนแรกเนี่ยผมได้ รูปหล่อเก้าสี่มาองค์แชมป์ นะองค์นั้นเนี่ยเป็นองค์ที่ทำให้ผมเปิดใจนะครับในการศึกษา สะสมพระที่มีความสวยงามครับแล้วพอได้มานี่ติดใจเลย นะติดใจแบบ เปิดดูแบบใจฟูฮะ นะ รูปหล่อเก้าสี่ครับเพื่อนๆครับต้องขอบคุณพี่เขาด้วยนะที่ แบ่งปันให้ผมมามีโอกาสได้ได้ครอบครองนะครับ แล้วต้องบอกพี่ว่ามีคนทาบมาเยอะนะผมยังไม่ได้ไม่ได้เปิดนะครับ <coughs> พระของพี่สวยจริงๆอ่ะสวยจริงเหมือนกับองค์เนี้ย องค์นี้ผมได้มารอบหลังละ นะครับก็คุยพี่เขาว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ พี่เขา เปิดมาเนี่ยนะก็ให้ผม นะครับสุดท้ายพี่เขาก็ทำตามสัญญาครับ ก็ให้ผมมีโอกาสได้ครอบครองจริงๆนะ ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะยังยังอยู่กับผมนะ ยังอยู่กับผมนะครับแต่อยากให้ดูเนี่ยความสวยงามเนี่ย โอ้โหเนี่ย สมศักดิ์ศรีฮะ องค์แชมป์อะนะ สวยมากอะ พอผมได้ศึกษา องค์สวยๆงามๆนะครับ อย่างเงี้ย แล้วผมก็ไป พิจารณาเนี่ยจากของน้องๆพี่ๆคนอื่นนะ หากว่ามีความใกล้เคียงกันนะครับผมก็ทาบเขาเลย นะครับเพื่อที่จะขอแบ่งมา มาสะสมต่อนะครับ แต่เดี๋ยวรอสักระยะฮะ เดี๋ยวคงต้องมีการหมุนเวียนละ เพราะว่าอยากจะเปลี่ยนหน้าพาละนะครับอยากจะเปลี่ยนหน้าพาละ นะครับ หากว่าใครชอบก็สักระยะหนึ่งนะฮะ ผมยังยังใช้เป็นองค์ประจำกายอยู่ นะครับ ที่บอกว่าองค์ประจำกายนี่คือจริงๆนะ ผมใช้เป็นพวงอันนี้นี่เห็นไหม <laughs> ผมใช้ว่าเป็นพวงครับ อืม ก็เลยมีโอกาสได้ ได้พกพา นะครับ องค์ประจำกายผมวันนี้ นะ โอ้สวยไหม คือสุดอ่ะ อืม ครอบครองพระสวยและใจฟูเนี่ย และเป็นพระ บ้านเกิดด้วยหลวงพ่อทบเนี่ย นะ ชอบมากโดนเนี่ยโอ้โห ก็ขอบคุณมากนะครับใครที่แอดมาเป็นเพื่อนกันนะฮะขอบคุณมากครับ เสียดายครับ คือเฟซหลักผมเนี่ย ไปโพสต์ตามกลุ่มไม่ได้ ผมไม่เข้าใจเลย เออ ก็ไม่เป็นไรครับ เฟซนี้ผมตั้งมาใหม่เพื่อว่า เพื่อที่จะแบ่งปันข้อมูลศึกษาสะสม นะครับ วัตถุมงคล ที่ ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัว เช่นพระสายนครสวรรค์ หลวงพ่อพรหม หลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็พระสายเพชรบูรณ์ก็คือ หลวงพ่อทบ หลวงพ่อเขียน อะไรอย่างเงี้ยนะ รวมถึงพระสายใต้อะไรเงี้ย แล้วก็พระสายจันทบุรี นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ที่ผมศึกษาหลักๆนะครับ มีพระสายฉะเชิงเทราอ่าหลวงพ่อโสธรอะไรเงี้ย ก็ ก็มีบ้าง นะครับ เล่นก็ประมาณแบบนี้นะ แล้วก็เทพสัตรา มี มีเยอะฮะ บอกเลยมีเยอะ ยังมีโอกาสก่อนนะครับ มาบันทึกคลิปแบ่งปันพูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากนะฮะ